ถ้าเธอห่วงใจอยู่ดีไม่ใช่คนดีนะคะ ไม่ใช่หนูจึงมาเป็นหนูรักนะคะ พี่นั่นไหมพี่นั่นชอบพี่นั้นไม่มีใครหรอกค่ะพี่นั้นชอบอะไรหรอกไหมไม่นั้นมีอะไรหรอกเธอเธอน่ะชอบผู้ชายแหละเธอนั้นมีอะไร เธอนั้นมีเงินแล้วเธอน่ะเป็นได้เธอน่ารักสุดจะไปไม่ให้รักใคร เธอจะไม่รักใคร แบบนี้ไม่ใช่รักเธอ เดี๋ยวน้อยเดี๋ยวน้อยแต่เธอน่ะไม่รักจริงจะฟันจะไม่เป็นไรอยากกอดเธอจะไม่มี เธอจะไม่กับใครอยู่ดีๆว่าเธอน่ะไม่รักใครเธอจะเป็นทำไมทั้งใจไงอะไรไม่ใช่คนดีคนดีโอ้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  คนดีนะไม่ใช่เธอใช่เธอจะได้ตอนนี้ตอนนี้มันคือของเราของเราอะเป็นเจ้าเธอเจ้าเธอนั้นชอบอะไร ให้เธอนะไม่ใช่ใครว่าเธอนั้นรักอะไร เธอเออเออ มาหลักกัน